สวัสดีพวกเวทุกคนด้วยวันนี้เจอกับยงยงอีกแล้ววันนี้ยงขอนำเหนอคู่บอลโคตรเดือดเลือดแทบพุ่งอย่างวีแกนกับ Fleetwood Town ที่แม่งนัดเจอกันในศึกลีกวันประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตรงเป๊ะ มากันที่เจ้าบ้านอย่างวีแกนกันก่อนเลยสถานการณ์รวมของพวกพี่ท่านนี่ค่อนข้างจะดีถึงแม้จะมีพลาดแพ้ปล่อยสามแต้มหลุดมือไปบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรนะวีแกนบอกไม่ใช่ปัญหาเพราะได้มาหวดกับทีมรองที่ดูแล้วก็ไม่มีอะไรจะมาฟัดด้วยแบบนี้เจ้าบ้านบอกสบายแฮ ไปกันต่อที่ทีมเยือนอย่าง Fleetwood Town เกมนี้ออกมานอกรังกับผลงานรวมของพวกพี่ท่านเขาที่ดูแล้วไม่น่าจะไปฝากชีวิตไว้ด้วยที่สำคัญคือผลงานนอกบ้านของพวกแม่งก่อนหน้านี้ก็ล่อแหล่ยงว่าสามแต้มสำหรับ Fleetwood ยังอีกไกลเลยล่ะ เกมนี้ล่ะยงว่าวีแกนแดนซ์รอเลยครับ ก็ขออภัยไว้ณ channel YouTube แห่งนี้ด้วยนะถ้าหากว่าคำพูดและวาจาของโยงนั้นได้ไปจาบจ้วงล่วงละเมิดต่อความรู้สึกของทุกๆท่านและก่อนจะปิดคลิปไปนี่โยงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โยงด้วยเถิด